ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคนะคะ คลิปนี้เนาะค่ะก็จะมาเฮ็ดคลิปความฝันแล้วก็หลักสิบของคุณตาเนาะค่ะ หลักสิบหลักหน่วยของคุณตาเนาะค่ะ แล้วหลักสิบหลักหน่วยนี่งวดที่แล้วของคุณตาเข้าทั้ง 2 ทั้ง 7 เนาะค่ะ เข้าทั้ง 2 ทั้ง 7 อย่างที่แม่ครูพูดนะคะว่าหลักหน่วยหลักสิบของคุณตานี่พยายามกลับกันไว้ เพิ่นก็เลยบอกว่างวดที่แล้วนี่ ที่เพิ่นบอกให้แม่ครูเขียน 4 เขียน 2 ลงนำน่ะ หมายถึงว่ามันจะมาจั่งใด เพิ่นว่า เอฟซีเบิ่งบ่เป็น เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดให้ใหม่ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเน้นๆ คือเก่าล่ะ ถ้าอันใดตัดบ่ขาด หมายถึงว่าถ้าความแรงมันเท่ากันน่ะเนาะ เพิ่นจะเอามาให้เฮา แต่คันบ่นี่เพิ่นจะตัดถิ่มไปเลยเนาะค่ะ อาจจะมีตัวเดียวเนาะค่ะ อาจจะมีตัวเดียวที่เฮ็ดให้ทุกคนบ่สับสนเนาะค่ะ บ่สับสน เดี๋ยวแม่ครูจะเล่าความฝันให้ฟังเด้อ จะเล่าความฝันให้ฟัง แต่แม่ครูก็ตีความหมายยังบ่ทันได้ออกปานใดเนาะค่ะ แม่ครูฝันว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ ฝันว่าเจ้าของน่ะไปวัด ไปวัดอยู่ไสสักแห่งนี่ล่ะ แต่มันจะมีเหมือนกับศาลา ศาลาเหมือนกับแบบบ่แม่นศาลาวัดเด้อค่ะ เป็นศาลาเหมือนแบบเราเข้าไปกราบไหว้เนาะค่ะ แต่ลานของเพิ่นน่ะ ลานของเพิ่นน่ะ กว้างกว้างค่ะ กว้างมากๆ แต่แม่ครูเห็นผู้ชายจะมีทั้งหนุ่มและแก่ แต่ว่าหั้นเจ้าจะแยกกัน หั้นเจ้าจะให้คนหนุ่มนั่งอยู่ข้างหนึ่ง แล้วก็จะให้ผู้เฒ่านั่งอีกข้างหนึ่ง แต่มีแต่ผู้ชายไม่มีผู้หญิงเนาะค่ะ บ่มีผู้หญิง แล้วผู้ชายสามคน นั่งช้างอะค่ะ นั่งช้างมาสามตัวเนาะค่ะ นั่งมาสามตัว ผู้ชายสามคนนั่งช้างมาสามตัว แต่ผู้ชายผู้หนึ่งอะ ขี่ช้างเข้ามาฮอดหน้าศาล หน้าศาลที่แม่ครูว่าแม่ครูเห็นศาลเนาะค่ะ เพิ่นละซี้ใส่ศาลว่า นี่ไง นี่ไง ไม่เสร็จ เพิ่นว่าจั่งซี้ ไหนบอกว่าเสร็จ ว่าซั่น เพิ่นบอกผู้ชายทั้งผู้เฒ่าทั้งผู้หนุ่มอะเนาะ แต่ว่าแม่ครูเนี่ยนั่งเบิ่งอยู่ทางหน้า แต่ในความฝันน่ะ บ่มีผู้ใดเห็นแม่ครูแหมค่ะ บ่มีผู้ใดเห็นแม่ครู แต่แม่ครูเห็นเบิดทุกคนจั่งซี้อะเนาะ เห็นเบิดทุกคน แต่ควาญช้างอะ ที่เพิ่นขี่น่ะ เขาจะเป็นผู้ชายดำๆ สูงๆ แต่บ่ใส่เสื้อเนาะค่ะ ที่สองคนเนี่ยค่ะบ่ใส่เสื้อเนาะค่ะ แต่อีกคนนึงคือใส่โจงกระเบนสีออกเลี่ยมๆขาวๆนะคะ ขาวๆแต่เพิ่นใส่เสื้อกั๊ก เพิ่นใส่เสื้อไปแบบเฮาเห็นหน้าเอิกเพิ่นได้เห็นไหมคะ แต่ช้างน่ะจะลากเหมือนกับมีหินมีทราย แล้วก็คือจัง ลากท่อนซุงเห็นไหมคะไม้ซุงเห็นไหมมาแล้วเพิ่นก็มาจอด มาหยุดนะคะมาหยุดตรงที่หน้าศาลเลยเนาะ เพิ่นเลยบอกว่า เห็นไหมว่าซั่นไม่เสร็จว่าซั่น ทุกคนก็เลยถามเพิ่นว่าหม่องใดบ่เสร็จเพิ่นก็ซี้ใส่ศาลคือเก่าค่ะเพิ่นซี้ใส่ศาลคือเก่าแล้วเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดน้อว่าซั่นเฮ็ดจั่งใดน้อลูกหลานจั่งสิฮู้ว่าซั่น เพิ่นว่าไปว่าซั่น ไปเอาน้ำมาแก้วหนึ่งเพิ่นว่าไปเอาน้ำมาแก้วหนึ่ง กับพวงมาลัยหนึ่งพวงเพิ่นบอกนะคะกับพวงมาลัยหนึ่งพวง แต่ฉันขอ เพิ่นว่าจั่งซี้ ฉันขอดอกไม้เก้าดอก เพิ่นบอกเด้อค่ะว่าขอดอกไม้เก้าดอก ผู้เฒ่านั่นก็เลยบอกว่า สิไปหาไสน้อว่าซั่น มันมีแต่ คือลานของท่านเจ้าน่ะค่ะเป็นลานกว้างไปหมดเลยบ่มีต้นไม้บ่มีหยังเลยค่ะเหมือนกับมีศาลอยู่อันเดียวจั่งซี้เนาะมีศาลอยู่อันเดียว เพิ่นเลยบอกไปหามาให้ได้เพิ่นว่าจั่งซี้ไปหามาให้ได้เนาะ ทีนี้ควานช้างที่ว่าแม่ครูเห็นว่า เหมือนกับแบบใส่โจงกระเบน ถ้าดำก็บ่แม่นดำเด้ค่ะมันเป็นหยัง มันเป็นทองๆดำๆนิดๆจั่งซี้เห็นไหมค่ะแต่ว่าไม่ได้ใส่เสื้อบ่ได้ใส่เสื้อเนาะค่ะแต่ว่าเหมือนตรงนี้น่ะเป็นเกรียนไปเบิดเนาะค่ะเป็นเกรียนไปเบิดแต่ตรงนี้น่ะมีผมแต่ว่าหั่นเป็นยาว ผมนี่ยาวแต่ว่าหั่นเอาไป เหมือนกับถักเปียนี่ล่ะค่ะเหมือนกับถักเปียแต่ว่าม้วนม้วนม้วนแต่ตรงนี้ไม่มีผมแล้วนะคะบ่มีผมจ้ะ แล้วนี่เพิ่นก็เลยบอกว่า ให้จำไว้เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ ให้จำไว้แต่เพิ่นซี้ใส่กับคนหนุ่มกับผู้เฒ่าเด้อให้จำไว้เด้อ เดี๋ยวจะเหยียบไว้ให้เพิ่นว่าจั่งซี้ จะเหยียบไว้ให้ ตามที่พวกฉันขอเพิ่นว่าจั่งซี้เด้อ เพิ่นว่าสิเหยียบไว้ให้ตามที่ฉันขอ น้ำหนึ่งแก้วพวงมาลัยหนึ่งพวง ดอกไม้ เก้าดอก เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ แล้วให้พวกเจ้าเดินรอบศาลนะรอบศาลน่ะ ห้ารอบ เพิ่นว่า แต่ต้องให้เสร็จ เพิ่นบอกแม่ครูว่าจังซี่โอ้ยบ่แม่นบอกแม่ครูแม่ครูได้ยินจังซั่นเนาะค่ะว่าย่างห้ารอบ แล้วแต่ต้องทำให้เสร็จว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วทุกคนก็กราบลงเนาะค่ะกราบลง ทั้งผู้หนุ่ม และผู้เฒ่าแต่แม่ครูเนี่ยเห็นคือ ไม่มีผู้หญิงเลยค่ะมีแม่ยิ่งผู้เดียวเนาะค่ะมีแม่ยิ่งผู้เดียว ที่อยู่สถานที่มองหันแต่ ทุกคนมองไม่เห็นแม่ครู เอ้าตีว่าจังใดค่ะตีว่าจังใด แม่ครูเคยฝันแบบนี้บ่แม่ครูก็ว่าแม่ครูบ่เคยแต่แม่ครูก็บ่รู้ว่าแม่ครูนี่ไปติดค้างอีหยังที่ว่าไปเฮ็ดแล้วบ่เสร็จบ่ อันนี้เพิ่นอาจจะมาบอกแม่ครูก็เป็นได้เนาะค่ะ แต่แม่ครูก็ยังบ่รู้ว่าอีหยังบ่เสร็จจังซี่เนาะค่ะ ความหมายที่เพิ่นบอกเนาะค่ะก็คือน้ำหนึ่งแก้ว พวงมาลัยหนึ่งพวงแล้วก็ดอกไม้ บ่รู้ว่าเป็นเพิ่นว่าเป็นเก้าดอกเนี่ยค่ะเป็นเก้าดอก นี่ล่ะค่ะความฝันของแม่ครูเนาะค่ะ แม่ครูจะให้เมืองตัวเลขของคุณตาเนาะค่ะ และแม่ครูจะ อธิบายให้ละเอียดนะคะ เลขหลักสิบของคุณตานะคะมี0และ5นี่เด้อ ถ้า5ไม่มาจะเป็น3ทันทีเนาะค่ะหาบ่มาจะเป็น3ทันทีนี่คือตัวตัดของเพิ่นเนาะค่ะแต่เด่นที่0เพิ่นเด่นอยู่ที่0เด้อค่ะแต่ขันบ่มานี่ก็คือ3เลย คือ5เนาะค่ะถ้าบ่มานี่คือ5 5ไม่มาจะเป็น3ทันทีเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่เพิ่นก็ให้2เนาะค่ะในหลักสิบ ค่ะมันก็มา2อยู่เนาะเพิ่นว่าค่ะถ้าตัวนี้บ่มามันจะเป็น2ทันทีเนาะ แต่อันนี้บาดนี้หลักหน่วยของเพิ่นยังบ่ทันได้เสร็จนะคะเพิ่นบอกว่าเป็นหยังเพิ่นยังบ่ทันได้ให้มาเดี๋ยวเพิ่นมึงก่อนเพิ่นว่าเพิ่นมึงก่อนแต่อันนี้ขาดสามารถจับได้เลย สามารถจับได้แต่ค่อยเอาไปใส่กันเนาะค่ะโอ้ยแต่ว่าเห็นนี่ส้นกันแล้วล่ะกับปู50เนาะค่ะแล้วก็ไปชนสูตรกำลังวันของคุณตานะคะสูตรกำลังวันคือมันจะเป็นสูตรกำลังวัน ข้างขึ้นข้างแรมจังเสียนเนาะค่ะมันเป็นสูตรโบราณเนี่ยค่ะเลขชุดนี้ถือว่าดีละกัน คำนวณนี่ค่อนข้างที่จะออกมายากอยู่นะคะงวดที่แล้วก็เข้า87เนาะค่ะ87กับ กับ 26 นะคะงวดที่แล้วเอางวดนี้จะเป็นจังใดเนาะค่ะเดี๋ยวเพิ่นจับคู่ให้แล้วนะคะคุณตาจับคู่เลขกำลังวันให้แล้ว กะนี่แหละค่ะเอาไปสักก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวอีกคลิปนึงแม่ครู่ก็จะเฮ็ดเพราะว่าอันนี้มันเทิงเล่าความฝันเนาะค่ะละ เลขกำลังวันเดี๋ยวจังสิให้ใหม่เอาเลขหลักหน่วยหลักสิบไปก่อนเนาะค่ะหลักหน่วยเพิ่นจะให้มาแค่2ตัวมันจะบ่มีตัวนี้เพิ่นว่าเพราะว่าขันเฮ็ดคือจังหวัดที่แล้วย่าน FC สับสนเพราะว่าทุกคนจะโทรมาถามว่าเลข4คืออะไรเลข3คืออะไรจึงเอ้ยเลข2คืออะไรเลข4คืออะไรเนาะค่ะเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดแบบเก่าเนาะค่ะเฮ็ดแบบเก่าว่าค่ะมันตัดจะตัดให้ขาดคือ1ตัวนะคะ1ตัวหมายถึงว่าหลักหน่วยเนาะค่ะเพิ่นสิตัดให้ขาดเลยเพิ่นว่าจังซี่เนาะเอานี่ละเด้อหลักสิบของคุณตาก็จะประมาณนี้เด้อ ค่ะ เลขความฝันเนาะค่ะเลขความฝันเดี๋ยวแม่ครู่จะเอาไปเฮ็ดเป็นคลิปภูมิโบสถ์เนาะค่ะจะเอาไปเฮ็ดคลิปภูมิโบสถ์ว่าแม่ครู่จะตีตัวเลขตัวนั่นเป็นตัวใดเนาะค่ะหรือว่าทุกคนจะตีเป็นตัวใดเอาคันชอบคลิปนี้เด้อค่ะก็กดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อ เดือนที่แล้วอันได้ไอ้นั่นแล้วเด้อค่ะได้ เงินเดือน <laughs> ได้ 3,200 เนาะค่ะก็ขอบคุณ FC นะคะขอบคุณ FC ได้มื้อวันที่23เนาะค่ะได้ 3,200 ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กับพ่อได้ค่าถูกค่าเทียนเนาะค่ะหรือว่าได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเวลาเดินทางไปหันไปนี่เนาะส่วนวันนี้นะคะวันนี้วันที่26เฮาก็คงจะได้ทำตัวเลขของปูช่วงเย็นเนาะค่ะช่วงเย็น มื้อนี้แม่ครูอาจจะเฮ็ดเร็วแน่อาจจะเฮ็ดตั้งแต่5 โมงไปเนาะค่ะ5 โมงไปเพราะว่า จะมีลูกศิษย์มาเนาะค่ะมีลูกศิษย์มา เยอะอยู่เนาะค่ะก็เลยจะเริ่มต้นเฮ็ดตั้งแต่5 โมงเนาะค่ะค่ะส่วนตัวเลขก็น่าจะประมาณเกือบทุ่มนะคะเกือบทุ่มจังจะได้เฮ็ดเนาะค่ะ ค่ะเอาชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่ครู่แน่เด้อมึงแล้วก็แชร์ให้พร้อมเด้อค่ะ มึงแล้วก็แชร์ให้พร้อมกดนิ้วโป้จังซี่อันที่มันจี้ขึ้นจังซี่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ